พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้ามาถึงพี่น้องนะครับ อยู่ในกิจการบทที่9ครับ กิจการบทที่9ข้อที่26ถึงข้อที่30ครับ พี่น้องมีพระคัมภีร์เราเปิดอ่านไปด้วยกันนะครับ ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน 2011 นะครับ กิจการบทที่9ครับ ข้อที่26เมื่อเซาโลไปถึงกรุงเยรูซาเล็มแล้ว ท่านพยายามจะเข้าร่วมกับพวกสาวก แต่เขาทั้งหลายกลัว เพราะไม่เชื่อว่าเซาโลเป็นสาวก แต่บารนาบัสพาท่านไปหาพวกอัครทูต และเล่าให้พวกเขาฟังว่าเซาโลเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่ตรัสกับท่านระหว่างทางอย่างไร และท่านประกาศออกพระนามพระเยซูด้วยใจกล้าหาญในเมืองดามัสกัสอย่างไร แล้วเซาโลจึงได้เข้านอกออกในอยู่กับพวกอัครทูตในกรุงเยรูซาเล็ม ข้อที่29นะครับ ประกาศออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจกล้าหาญ ท่านพูดและโต้แย้งกับพวกยิวที่พูดกรีก แต่พวกนั้นพยายามหาทางฆ่าท่านเสีย เมื่อพี่น้องรู้เรื่องนี้ก็พาท่านลงไปยังเมืองซีซาริยา แล้วส่งต่อไปยังเมืองทาซัส พี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับ ได้พูดถึง เรื่องราวของอาจารย์เปาโลพี่น้องครับอัครทูตเปาโลนะพี่น้องครับ เปาโลหรือเซาโลนะครับ ในกิจการบทที่8นะครับนะแล้วก็บทที่7ตอนท้ายนะครับ ได้พูดถึงเหตุการณ์นะครับที่ เซาโลนะครับหรือเปาโลนี่นะครับ ข่มเหงผู้เชื่อ นะครับในบทที่7ตอนปลายนะครับ ได้พูดถึงว่าท่านเนี่ย รู้เห็นเป็นใจด้วยนะครับ ในการฆาตกรรมสตีเฟนนะสตีเฟนถูกหินขว้างจนเสียชีวิตนะครับ เนื่องจากการประกาศ ข่าวดีประกาศพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเมสสิยา และก็หลังจากในนั้นนะครับ กิจการต่อมานะครับ กิจการบทที่9ครับนะได้พูดถึงเหตุการณ์การกลับใจ ของ เซาโลครับ เมื่อระหว่างทางนะที่ท่านข่มเหงต้องการข่มเหงผู้เชื่อ ระหว่างทางที่ท่านจะเดินทางไปที่ดามัสกัส ท่านพบกับ องค์พระผู้เป็นเจ้าครับ คือพระเยซูคริสต์เจ้า และเหตุการณ์เมื่อท่านพบกับพระเยซูนะครับ ในนิมิต ในภาพที่ท่านเห็นพระเยซูนะครับ ระหว่างทาง ทำให้ท่านตาบอด นะครับ ตาบอด ชีวิตของอาจารย์เปาโลนะครับ หรือเซาโล ความจริงแล้วต้องขอบคุณผู้เชื่ออย่างน้อย2คนนะครับ ผู้เชื่อคนแรกก็คืออานาเนีย อานาเนียเนี่ยยอมเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ ไปอธิษฐาน เผื่อเซาโลในเวลานั้นครับที่ตาบอด นะตามองไม่เห็น เนื่องจากเหตุการณ์การพบกับพระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ระหว่างทางไปดามัสกัส อานาเนียยอมเสี่ยงชีวิตนะครับเสี่ยง เรียกว่าเสี่ยงชีวิต เพื่อไปอธิษฐานเผื่อเซาโลครับนะผู้ที่จะมาจับท่าน ข่มเหงท่าน นะจะจับกลับไปที่เยรูซาเล็มนะครับไปพิพากษา ภาพคนที่หนึ่งนะครับคนที่อาจารย์เปาโลต้องขอบคุณเขานะครับ แล้วก็รับบัพติศมานะจากกับอานาเนียด้วยพี่น้องครับนะภาพที่หนึ่งครับอาจารย์เปาโลบังเกิดใหม่ นะเมื่อท่านพบพระเยซู สาวกของพระเยซูนะครับอานาเนียยอมเชื่อฟังพระเยซูคริสต์เจ้านะครับในนิมิตมาอธิษฐานเผื่อเซาโลครับจนตาท่านมองเห็นและรับบัพติศมานะครับที่หนึ่งนะครับคนที่หนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งที่วันนี้พระคัมภีร์พูดถึงครับก็คือบารนาบัส นะบารนาบัสเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญมากครับนะพระคัมภีร์คริสตจักรให้ฉายาท่านนะครับว่าเป็นลูกแห่งการหนุนน้ำใจนะบารนาบัส พี่น้องครับ บารนาบัสนะครับเป็นคนที่ให้โอกาสเปาโลครับอาจารย์เปาโลเมื่อท่าน พยายามไปที่เยรูซาเล็มกลับไปที่เยรูซาเล็มนะครับท่านพยายามจะ กลับเข้ากลุ่มกับคริสตจักรเข้ากลุ่มนมัสการพระเจ้าร่วมกับผู้เชื่อ เราเห็นภาพนะครับอาจารย์เปาโลนั้นเมื่อเราเป็นผู้เชื่อนะครับเมื่อเรากลับใจใหม่ เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวตามลำพังนะครับ อาจารย์เปาโลพยายามอย่างมากครับพระคัมภีร์บอกนะครับในข้อที่26นะครับว่า ท่านพยายามเข้าร่วมกับพวกสาวก นมัสการหักขนมปังนะครับร่วมการนมัสการพระเจ้า แต่ว่าพวกเขาทั้งหลายกลัวนะเขากลัวแน่นอนต้องกลัวเป็นธรรมดาครับไม่รู้ <coughs> ว่า <coughs> เป็นไส้ศึกหรือเปล่านะไม่รู้ว่าแกล้งปลอมตัวเป็นผู้เชื่อมาเพื่อ เรียกว่าสืบหาความลับทุกอย่างหรือเปล่านะจะได้ตามจับทีละคนได้ถูกต้องนะครับ เขาไม่เชื่อครับว่าเซาโลเป็นสาวก แต่ขอบคุณพระเจ้าครับมีบารนาบัสนะ บารนาบัสครับเรียกว่าลูกแห่งการหนุนน้ำใจนะครับบารนาบัสมีสายตาครับที่ดี นะเห็นการกลับใจใหม่อย่างแท้จริงครับของเซาโลหรืออาจารย์เปาโลนี่แหละครับ บารนาบัสนี่นะครับเป็นคนที่เรียกว่า recommend เป็นคนที่ยืนยันเป็น reference นะ ว่าเปาโลนั้นหรืออาจารย์เปาโลนั้นกลับใจจริงๆอัครทูตเปาโลกลับใจจริงๆครับและพา ไปพิสูจน์การกลับใจท่านกับอัครทูต ที่ดูแลคริสตจักรในเวลานั้นนะครับที่เยรูซาเล็ม นะเล่าให้ฟังถึงคำพยานชีวิตของท่านครับ ท่านพบพระเยซูได้อย่างไรระหว่างทาง และเหตุการณ์ในเมืองดามัสกัสที่ท่านเกือบสูญเสียชีวิตนะครับเมื่อท่านประกาศพระนามพระเยซู นะแล้วก็แม้กระทั่งไปอยู่กับ เยรูซาเล็มนะครับ อัครทูตเปาโลก็ประกาศ ยืนยันการเป็นพระเจ้าเรียกว่าปกป้องความเชื่อประกาศออกพระนามพระเยซูแม้กระทั่งโต้เถียงกับพวกยิวที่พูดกรีกนะครับหรือเรียกว่า Hellenistic ยิวนะครับพวกยิวที่พูดกรีก อาจารย์เปาโลก็เป็นส่วนสำคัญมากเลยครับในการประกาศ กับคนกลุ่มนี้พี่น้องครับ จนกระทั่งคนกลุ่มนี้อยากจะฆ่าท่านเลยนะครับข้อ29บอกไว้นะครับเราเห็นภาพการประกาศว่าอาจารย์เปาโลนั้นเป็นคนที่มุ่งมั่นและจริงจังจริงๆพี่น้อง นั่นคือลักษณะ นิสัยลักษณะชีวิตของอาจารย์เปาโลนะพี่น้องครับพี่น้องพระคัมภีร์วันนี้ อย่างที่บอกนะครับอยากจะพูดถึงชีวิตของบารนาบัสพี่น้องครับ บารนาบัสอาจจะไม่ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับแต่บารนาบัส พระคัมภีร์บอกต่อนะครับในข้อที่11ในบทที่11นะครับว่าท่านเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ บารนาบัสเห็นบางอย่าง ในชีวิตของอาจารย์เปาโลครับ และบารนาบัสนั้นให้โอกาส บารนาบัสเรียกว่าต้อนรับอาจารย์เปาโลเข้าสู่คริสตจักร นะ พี่น้องครับวันอาทิตย์เรามีทีมต้อนรับถูกไหมครับทีมปฏิคมนะทีมต้อนรับ เข้าผู้เชื่อใหม่หรือว่าคนที่อยากรู้จักพระเจ้าต้อนรับเข้าสู่คริสตจักรครับพี่น้องบารนาบัสทำหน้าที่นั้นแหละครับพี่น้อง เป็นทีมปฏิคมเป็นทีมต้อนรับ เป็นคนที่ดูแล คนที่มาใหม่ คนที่เรียกว่า ให้โอกาส เปาโลแม้ว่าคนอื่นนั้นกลัว แต่บารนาบัสรู้ครับเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านทราบว่านี่เป็นการทรงเรียกจากพระเจ้าจริงๆครับในชีวิตของท่านในชีวิตของอาจารย์เปาโลพี่น้อง และ อาจารย์เปาโลนะครับได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้ามีโอกาสสามีธรรมนะครับก็เพราะบารนาบัสด้วยพี่น้องในกิจการบทที่11บารนาบัส ไปเชิญอาจารย์เปาโลมาครับมาร่วมงาน นะ เรียกว่าวางรากฐานคริสตจักรที่เมืองแอนทิโอกพี่น้อง อยู่1ปีเลยนะครับวางรากฐานที่นั่น บารนาบัสเลือกใครก็ได้นะครับแต่บารนาบัสเจาะจงเลือกอาจารย์เปาโลพี่น้อง ที่จะมารับใช้พระเจ้ากับคนต่างชาติ ที่คริสตจักรที่เมืองแอนทิโอกครับวางรากฐานคริสตจักรที่แอนทิโอกจนกระทั่งเป็นคริสตจักรหนึ่งนะครับเสาหลัก ในคริสตจักรยุคแรกครับพี่น้อง นะที่เยรูซาเล็มที่แอนทิโอกที่อเล็กซานเดรียนะครับแอนทิโอกเป็นอีกหนึ่งเมืองใหญ่ครับคริสตจักรที่สำคัญมากในคริสตจักรยุคแรกครับและมีบทบาทด้วยนะครับพี่น้องครับในการส่งมิชชันนารีออกไปในการประกาศข่าวประเสริฐด้วยพี่น้องและ มีส่วนที่สำคัญมากนะครับในการพัฒนา เรียกว่าศาสนศาสตร์ พัฒนาโรงเรียนในการสอน ผู้รับใช้พระเจ้าสอนพระคัมภีร์สอนศาสนศาสตร์ด้วยครับพี่น้องครับในคริสตจักรยุคแรก ความสำคัญของอันทิโอกนะครับจะไม่มีอันทิโอกครับคริสตจักรที่อันทิโอกครับถ้าไม่มีบารนาบัสและอาจารย์เปาโล ช่วยวางรากฐานให้กับผู้เชื่อตั้งแต่เริ่มต้นพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้านะครับ พี่น้องหลายครั้งบทบาทเรานะครับอาจจะไม่ได้รับบทบาทการทรงเรียกแบบอาจารย์เปาโล เป็นอัครทูต นะครับอยู่ด่านหน้า คนที่เรียกว่า ไฟส่องเห็นเขาบนเวทีเหมือนอัครทูตเปาโลเหมือนอาจารย์เปโตรและเหมือนอีกหลายๆคนนะพี่น้องครับอาจจะเป็นหน้าที่เหมือนบารนาบัสพี่น้อง บารนาบัสที่เป็นเหมือนกับเรียกว่าเพื่อนที่หนุนใจ เป็นหนุนใจในการเดินไปด้วยกันหนุนใจกันในการรับใช้พระเจ้า ให้โอกาสอธิษฐานเผื่อ อันนี้คือบทบาทของบารนาบัสนะพี่น้องครับพี่น้องวันนี้เราเป็นบารนาบัสของใครไหมครับในชีวิตของผู้เชื่อหรือวันนี้เรามีบารนาบัส แบบนี้ในชีวิตของเราไหมครับพี่น้องผมอยากหนุนใจพี่น้องนะครับ เราต้องมีบารนาบัสแบบนี้นะครับ เรียกว่าเพื่อนผู้รับใช้ เพื่อนที่ให้โอกาสเพื่อน นะเพื่อนที่เราสามารถอธิษฐานเผื่อหนุนใจ ในการเดินกับพระเจ้าอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันครับพี่น้อง เรามีบารนาบัสในชีวิตเราไหมครับหรือเราเป็นบารนาบัสของใครไหมครับ ในการรับใช้พระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าอย่างที่บอกนะครับว่า แน่นอนครับเรามีพระเจ้าในการเดินกับพระเจ้าแต่เราก็ต้องการพี่น้องครับ ในการเดินไปด้วยกันในการหนุนน้ำใจ นะในการเปิดโอกาสในการช่วยเหลือในชีวิตรับใช้ของเราครับเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่ อาจารย์เปาโลจะได้ใช้พัฒนาศักยภาพของท่านได้เต็มที่ ตามการทรงเรียกของพระเจ้า นะบารนาบัสรู้ครับอาจารย์เปาโลเหมาะที่สุดเลยครับในการประกาศข่าวประเสริฐกับผู้เชื่อที่เป็นคนต่างชาติ เพราะอาจารย์เปาโลมีพื้นฐานความรู้ยิวเป็นอย่างดีเพราะท่านเป็นฟาริสี ท่านรู้พันธสัญญาเดิมเป็นอย่างดี และท่านเข้าใจวัฒนธรรมบริบท ของคนกรีกเป็นอย่างดีครับนะเรียกว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าถ้าเป็นสมัยนี้เรียกว่าเป็น global citizen นะ เทียบกับในโลกยุคนั้นนะครับหมายความว่ามีความเป็นสากลด้วยในขณะเดียวกันก็มีความเข้าใจในบริบทวัฒนธรรมของยิวเป็นอย่างดีเชี่ยวชาญธรรมบัญญัติเป็นอย่างดี เมื่อท่านพบพระเยซูท่านสามารถที่จะเข้าใจแผนการความรอดของพระเจ้าอย่างละเอียด และท่านช่วยวางรากฐานกับผู้เชื่อที่เป็นคนต่างชาติครับที่อาจจะไม่เข้าใจ บริบท พระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมท่านสามารถที่จะอธิบายข้ามวัฒนธรรมข้ามภาษา ให้กับคนต่างชาติเหล่านี้ได้เข้าใจความหมายที่แท้จริงของข่าวประเสริฐ ได้เข้าใจ พบพระยาเวห์ การต่อเนื่องจากยิวจากพันธสัญญาเดิมสู่พันธสัญญาใหม่ นี่คือบทบาทที่สำคัญมากเลยครับของอาจารย์เปาโล ในการประกาศกับคนต่างชาติซึ่งบารนาบัสซึ่งบอกว่าพระคัมภีร์บอกว่าท่านเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านเห็นตรงนี้ครับพี่น้องเราต้องมีสายตาแบบนี้นะครับแล้วก็มีหัวใจแบบบารนาบัสครับ เพื่อที่จะมีโอกาสสนับสนุนผู้รับใช้พระเจ้า อาเมนนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของบารนาบัสที่เป็นแบบอย่างให้กับลูกในเช้าวันนี้ ลูกของการหนุนน้ำใจ ขอบคุณพระเจ้าที่หัวใจของบารนาบัสจะอยู่ในหัวใจของลูก หัวใจของการต้อนรับขับสู้ หัวใจของการดูแลผู้เชื่อใหม่ หัวใจของการต้อนรับผู้เชื่อเข้ามาในคริสตจักร หัวใจของการให้โอกาส หัวใจของการที่ไม่ตัดสินไม่ปักปลำ หัวใจของการเชื่อในส่วนที่ดี ขอบพระคุณพระเจ้าที่เรานั้นจะเป็นบารนาบัสของใครบางคนผู้รับใช้พระเจ้า และเราจะมีบารนาบัสในชีวิตของเราด้วยพระบิดา พระเจ้าลูกอธิษฐานสำหรับผู้เชื่อในเวลานี้ถ้าเขายังไม่มีบารนาบัสในชีวิตของเขาลูกอธิษฐานขอพระเจ้าประทานบารนาบัสในชีวิตของเขาด้วยพระบิดาในเวลานี้ เพื่อที่จะหนุนใจกันในการเดินไปกับพระเจ้าหนุนใจกันในการรับใช้พระเจ้า เพื่อที่เราทุกคนนั้นจะพัฒนาศักยภาพของเราในการรับใช้พระเจ้า ให้ครบบริบูรณ์ ตามแผนการการทรงเรียกของพระเจ้า เพื่อที่พระองค์จะได้รับเกียรติสูงสุด และเพื่อที่ชีวิตของเรานั้นจะทำตามการทรงเรียกและน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์ ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับบารนาบัส อธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับบารนาบัสต้อนรับอาจารย์เปาโลครับด้วยความรักของพระเจ้า อาจารย์เปาโลได้เขียนใน1โครินธ์บทที่13นะครับ ถึงความรัก และผมเชื่อว่าอาจารย์เปาโลคงสัมผัส ความรักพระเจ้าผ่านชีวิตของบารนาบัสด้วยครับ ในขณะที่ท่านเป็นผู้เชื่อใหม่ มีบารนาบัสนะครับเป็นผู้ที่ดูแลชีวิตของท่านพี่น้อง และอาจารย์เปาโลคงประทับใจบารนาบัสเป็นอย่างดีครับ ใน1โครินธ์บทที่13ท่านเขียนถึงความรักพระเจ้า ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าท่านเห็นความรักพระเจ้าผ่านชีวิตของบารนาบัสคนนี้แหละครับ ที่ต้อนรับท่านท่านบอกว่าความรักนั้นไม่จดจำความผิด นะความรักนั้นไม่จดจำความผิดขอบพระคุณพระเจ้าครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้เขียนในความรักพระเจ้าและเห็นในชีวิตของ บารนาบัสพี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับให้เรามีบารนาบัสในชีวิตของเราครับให้เรามีกลุ่มบารนาบัสนะครับ เพื่อนที่หนุนใจกัน อาจจะไม่ใช่พี่เลี้ยงไม่ใช่น้องเลี้ยงนะครับแต่เป็นเพื่อนร่วมรับใช้ครับ ที่หนุนใจกันในการรับใช้พระเจ้าร่วมกันขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับในเช้าวันนี้พระเจ้าอวยพรครับ